มาในส่วนของดูบรรยากาศคนละครึ่ง พลัสที่จังหวัดยะลาต้องบอกว่าคึกคักกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ คนละครึ่ง พลัส ยะลาเงินสะพัดหมุนเวียนกว่า 223 ล้านบาท กระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากอย่างแรงต่อเนื่องนะคะ ร้านค้าตลาดนัดคนไทยยิ้มได้ปลื้มค่ะดันยอดขายพุ่ง 90% ค่ะ โครงการคนละครึ่ง พลัสยังคงเป็นกลไกสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากในจังหวัดยะลาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะที่ตลาดนัดคนไทยยิ้มได้ช็อปสุขใจหน้าบ้านพอชซึ่งจัดโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนยะลาในทุกวันศุกร์ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนข้าราชการพนักงานและทุกภาคส่วนเข้ามาร่วมจับจ่ายซื้อสินค้า อาหารขนมและผลผลิตทางการเกษตรกันอย่างคึกคัก โครงการนี้มีส่วนสำคัญในการอุดหนุนผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปร้านค้าในพื้นที่ตำบลหมู่บ้านและชุมชนทำให้เกิดการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นอย่างชัดเจนค่ะ
เสียงสะท้อนจากผู้ประกอบการยืนยันถึงความสำเร็จของโครงการโดยร้านบางวาข้าวแตนจากกลุ่มแปรรูปข้าวพื้นเมืองอำเภอเมืองจังหวัดยะลาเปิดเผยว่าลูกค้าที่มาซื้อสินค้าส่วนใหญ่ใช้สิทธิ์คนละครึ่ง plus มากถึง 90% ครับของยอดขายทั้งหมดเลยและสามารถขายสินค้าได้หมดเร็วอย่างรวดเร็วภายใน 1 ชั่วโมงอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยขายได้10,000 กว่าบาทเงินสดได้เพียง 9,000 กว่าบาทได้เพียง 1,000 กว่าบาทนะครับขออภัยครับที่เหลือคนละครึ่งหมดเลยดีมากโครงการนี้บางวาบอกว่าเขากล่าวด้วยความปลื้มใจว่าโครงการนี้เนี่ยโอ้โหขายได้ดีมากนะครับ
ใช่ค่ะ
ไปดูอัปเดตยอดตัวเลขล่าสุดจังหวัดยะลามียอดใช้จ่ายรวมทะลุ 223 ล้านบาทโดยข้อมูลความคืบหน้าการลงทะเบียนร้านค้าและยอดใช้งานใช้จ่ายนะครับณวันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 มีจำนวนร้านค้าเข้าร่วมโครงการ 5,003 ร้านค้าร้านค้าใหม่ที่ได้รับการอนุมัติแอปถุงเงิน 3,052 ร้านค้ายอดจ่ายสิทธิรวมผ่านแอปเป๋าตังนะครับ 223.26 ล้านบาทครับ
ขณะที่ยอดใช้จ่ายจำแนกตามประเภทร้านค้าใหม่อนุมัติผ่านช่องทางกระทรวงมหาดไทยแบ่งเป็นร้านอาหารและเครื่องดื่ม 1,582 ร้านยอดจ่ายใช้ 46.47 ล้านบาท ฟู้ดเดลิเวอรี่ยอดจ่ายใช้ 1.23 ล้านบาทร้านธงฟ้ายอดจ่ายใช้ 129.12 ล้านบาทร้านโอท็อป 50 ร้านยอดจ่ายใช้ 0.20 ล้านบาทร้านค้าทั่วไป 1,351 ร้านยอดจ่ายใช้ 45.48 ล้านบาทร้านค้าบริการ 69 ร้านยอดจ่ายใช้ 0.76 ล้านบาทรวม 3,052 ร้านค้า 223.26 ล้านบาทสำหรับยอดใช้จ่ายในกลุ่มร้านธงฟ้าสูงถึง 129.12 ล้านบาทและอีก 46.47 ล้านบาทในร้านอาหารและเครื่องดื่มแสดงให้เห็นว่าเม็ดเงินส่วนใหญ่ถูกใช้ไปยังสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นและอาหารโดยมุ่งตรงไปสู่ผู้ประกอบการรายย่อยและร้านค้าในชุมชนทำให้จังหวัดยะลายังคงมีกำลังซื้อที่แข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องค่ะ